เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีร่มรื่นท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้ มี4ห้องนอน3ห้องน้ำครับกว้างขวางตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าครับทั้ง2แถบ ห้องครัวใหญ่ มีรั้วรอบขอบชิดอาณาเขตชัดเจนต่อ มีรั้วรอบขอบชิดครับอาณาเขตชัดเจน ประตูรั้วทำไว้อย่างดีเลยสวยงาม ภายในพื้นที่ก็ร่มรื่นเงียบสงบ สำหรับท่านที่ต้องการหาบ้านพื้นที่กว้างๆครับสำหรับครอบครัวใหญ่แบบอยู่ได้สบาย มีที่พักสำหรับคนงานด้วยนะครับ การเดินทางเข้าออกสะดวกสบาย ใกล้ถนนมอเตอร์เวย์สาย7 เส้นหนองพลับสังกะเปียวครับตะเคียนเตี้ยแปลงนี้อยู่พิกัดโรงโป๊ะตะเคียนเตี้ยครับจังหวัดชลบุรีตัวบ้านสวยสะอาดพร้อมอยู่ ราคาไม่แพงด้วยครับสำหรับทำเลนี้ 2,290,000 บาท กับบ้านหลังใหญ่อย่างนี้นะครับ เจ้าของขายเองทำเลดีราคาไม่แพง พื้นที่ 160 ตารางวากันเลยทีเดียว สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่นัดดูบ้านสายตรงเข้าไปได้นะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ดูบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลย หรือถ้าอยากให้สวยหน่อยก็ทาสีรีโนเวทหน่อยสวยเหมือนใหม่ มีพื้นที่เหลือๆปลูกพืชผักสวนครัวปลูกผลไม้กันได้สบายๆ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ